ซ่อมรถยนต์บ้านๆวันนี้จากรถมือสองเน่าๆจะเนรมิตให้ใกล้เคียงกับรถมือหนึ่งเป็นยังไงติดตามชมกันแล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ สวัสดีครับผมปั๊บสควอตนะครับผมวันนี้ในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆผมจะพาทุกท่านไปชมรถเน่าๆของผมเอง <laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ร้านครับสมัยก่อนเนี้ยให้น้องๆวิ่งซื้ออะไหล่เป็นรถซื้ออะไหล่นั่นเองนะครับผมก็เกือบสิบปีแล้วนะครับที่ผมซื้อรถคันนี้มาแล้วก็ให้น้องใช้ไปตลอดเลยแทบจะไม่ค่อยได้ดูแลนะครับผมถึงจังหวะจังหวะหนึ่งครับผมเองกลับมาย้อนคิดครับผมซื้อรถคันใหม่ให้กับน้องๆไปหนึ่งคันเป็นรถกระบะนะครับแล้วเอารถคันนี้เนี่ยมันจอดไว้อยู่เฉยๆมานานมากแล้วนะฮะผมก็เลยคิดว่าผมจะกลับมา restore สำหรับรถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ผมจะทำขึ้นมาเพื่อเป็นรถสำรองให้กับลูกค้าที่นำรถมา service กับเราเพราะว่ารถของลูกค้าเนี่ยจอดอยู่กับเราอาจจะใช้เวลานานเป็นรถสำรองให้กับลูกค้าไปเลยละกันเผื่อในกรณีที่ลูกค้าจำเป็นจะต้องใช้งานจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันอีกครั้งหนึ่งละกันช่วยกันตาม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 หน่อยบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกๆท่านท่านผู้ชมทุกๆคนบอกเลยละกันสำหรับในรถคันนี้เนี่ยปัญหาเลยนะครับคือผมไม่เคยได้ดูแลมันเลยนะฮะแล้วก็พวกคิ้วขอบยางประตูพวกสีตัวรถนะครับมีบุบมีชนด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบตามสภาพรถนะเนาะหลายสิบปีแล้วนะฮะแล้วถึงเวลาที่ผมเองเนี่ยไม่อยากขายมันนะครับก็ restore มันเลยละกันทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยละกันว่าการ restore ของ Squad เนี่ยมันเป็นยังไงบิวมันให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเครื่องยนต์เยิ้มทั้งตัวเกียร์เปลี่ยนไม่ smooth ช่วงล่างหลวมทุกชิ้น <laughs> ภายในไม่สวยแล้วนะฮะภายนอกสีเน่ามากเดี๋ยวไปชมเอาแล้วกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปครับผม มาครับเดี๋ยวผมจะให้ชมเบื้องต้นนะครับในส่วนของตัวรถซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวรถเนี่ยได้ทำไปแล้ว <laughs> นะครับเพราะว่าตอนแรกเริ่มต้นเลยเนี่ยเอารถไปส่งให้กับเจ้าพลทำสีนะผมลืมถ่าย insert เอาไว้ <laughs> แล้วมันก็ไวเหลือเกินมันดันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาส่งเลยนะครับผมอ่างั้นผมมาสรุปคร่าวๆเบื้องต้นแล้วกันในส่วนของตัวรถสภาพที่มันเน่ามากๆเลยคือภายนอกนะครับเริ่มแรกเลยคือไฟขุ่นมัวนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับตัวรถเนี่ยน้องที่ร้านเคยเอาไปสะกิดชนมาชนที่คานหน้าแต่ว่าบุบเล็กน้อยไม่ได้เยอะมากไม่ถึงกับแผงหม้อน้ำนะครับผมก็เล็กน้อยนะครับจะเป็นคานหน้าตรงกลางนี้นะครับผมแล้วก็กันชนหน้านั่นเองซึ่งทำการเปลี่ยนชุดหน้าใหม่หมดเลยนะครับเป็นไฟหน้าใหม่นะครับผมเป็นไฟหน้าทรง Type R เลยนะเพราะว่าผมให้มันเป็นโครมดำๆหน่อยอะไรเงี้ยนะมันก็ดูสวยงามดีต่อมาเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยปั๊บเองเปลี่ยนเป็นตัวไมเนอร์ซึ่งกระจังหน้าของไมเนอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างเฉียบคมกว่านะครับแล้วก็สปอตไลท์เนี่ยมันจะหน้ามันดูสวยกว่าเอาง่ายๆแล้วกันนะครับผมก็ในส่วนของข้างหน้าเนี่ยพลเขาก็ จัดทรงให้แล้วก็เปลี่ยนขาเหล็กนี้ใหม่ด้วยนะครับขาเหล็กนี้ผมก็ซื้อเบิกใหม่นะครับผมเพราะว่าของเก่ามันสนิมเยอะแล้วนะครับต่อมาเนี่ยกิ๊บข้ามกันชนเนี้ยอันนี้ก็ต้องเบิกใหม่ ลูกค้าที่ใช้ เอฟ ดี หรือว่ารถรุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้แหละที่ของตัวแก้มเนี่ยมันไม่ล็อกแล้วมันชอบเด้งออกมานะครับต่อมาเนี่ยจัดทรงรอบคันครับผมจัดทรงรอบคันใหม่ทั้งหมดซึ่งตรงในส่วนของคิ้วขอบยางกระจกบานหน้าปั๊บเปลี่ยนใหม่นะครับผมเพราะว่าตอนแรกมันมีรอยร้าวนะครับเวลาทำสีเนี่ยตัวถังเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวถังรถผมเนี่ยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสภาพมันไม่ได้สวยพวกขอบยางพวกนี้มันพังหมดจอดตากแดดตากฝนเนี่ยบางครั้งเนี่ยน้ำมันเข้าแล้วนะครับตัวนี้ก็คือจุดอ่อนเหมือนกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยใครใช้ Civic เอฟ ดี เนี่ยจะรู้เลยว่าจุดอ่อนมันอยู่เนี่ยน้ำตรงข้างหน้าเสา A เลยเนี่ยแม่งเวลาฝนตกหนักหรือล้างรถเนี่ยมันหยดเลยนะครับหรือไม่ก็ทางด้านประตูหลังนะครับผมบางทีประตูหลังเนี่ยพรมเนี่ยแฉะเลยกับแจ๊ส จี เค Honda รุ่นอื่นๆมีอีกหลายรุ่นนะเดี๋ยวไว้ผมรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับปั๊บก็เลยทำการเปลี่ยนกระจกใหม่นะครับแล้วก็ติดฟิล์มหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนคิ้วขอบกระจกบนเพราะว่าการที่เรายกกระจกออกมาใหม่เนี่ยแล้วซีลกาวเข้าไปใหม่เนี่ยมันค่อนข้างชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมต่อมาเนี่ยในส่วนของคิ้วด้านข้างนะครับของ Civic เอฟ ดี เนี่ยมันจะเป็นคิ้วยาวตั้งแต่หลังคาด้านบนมาจนถึงด้านหน้าต้องเปลี่ยนทั้งคู่แล้วมันจะมีชุดกิ๊บของมันอยู่ซึ่งต้องเบิกกิ๊บข้างละสิบกว่าตัวเนี่ยเพื่อมาใส่ประมาณนี้อันนี้ก็มันยังมีให้เบิกอยู่นะครับก็เบิกมาใส่ได้นะครับส่วนทางด้านข้างเนี่ยตัวรถจริงๆแล้วด้านข้างทั้งสองฝั่งมันสวยอยู่แล้วนะครับผมผมเลยก็เปลี่ยนแค่คิ้วรีดน้ำกระจกข้างสี่บานนะครับนี่ก็จะเป็นคิ้วรีดน้ำกระจกข้างทั้งสี่บานนะครับผมที่เปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็ยางขอบประตูที่ติดตัวถังผมก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาในส่วนของตัวบอดี้ภายนอกข้างหลังนะครับกันชนหลังผมเปลี่ยนใหม่นะฮะเพราะว่ากันชนหลังก็บุบมาเหมือนกันตอนแรกนะครับแต่ว่าไม่เข้าถึงตัวถังก็เลยเปลี่ยนแค่กันชนนะครับแล้วก็ให้จัดทรงกันชนให้มันดูสวยงามนั่นเองไฟท้ายผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าไฟท้ายเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวทุกอย่างมันยังดูคงสวยงามอยู่และยังคงเดิมๆอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนมันต่อมาในส่วนของตัวรถเนี่ยที่ทำสีเนี่ยเป็นการทำสีภายนอกรอบคันตัวถังแล้วก็ในห้องเครื่องฝาท้ายอันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับผมเพราะว่าในของเดิมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรอะมันก็แห้งๆของมันอยู่ดีๆอยู่แล้วนะครับผมอันเนี้ยก็โอเคอยู่ผมเลยไม่ติดอะไรนะครับก็มีเบิกแบบพวกจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวจะมีเบิกเพิ่มด้วยในเรื่องของบังโคลนซุ้มล้อข้างใต้ล่างนะครับเจ้าพลทำสีออกมานะครับคันนี้เนี่ยให้โจทย์ไปว่ารถเดิมๆเนี่ยเป็นสีดำผมอยากได้สีดำเงาฉ่ำมากที่สุดเจ้าพลก็จัดมาให้เงาจริงๆเงาตาแตกเลยนะประมาณนี้นะครับต่อมาเนี่ยในส่วนของช่วงล่างนะครับช่วงล่างเราได้ทำการตรวจเช็คหมดแล้วนะครับเพราะมันดังทุกอย่างตั้งแต่แรกอยู่แล้วกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักเนี่ยนะฮะเปลี่ยนเลยทั้งหมดนะครับยกเซตนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมต่อมาครับในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่องยนต์เนี่ยน้องๆก็ได้รื้อออกมาแล้วนะต้องบอกเลยว่า น้ำมันเครื่องเนี่ยเติม สอง เดือนครั้งอะนะฮะเติมทุกๆ สอง เดือนครั้งหายไปแล้วลิตรครึ่งสองลิตรลิตรครึ่งสองลิตรซึ่งมันซึมทั้งตัวจริงๆนะครับสภาพมันก็ค่อนข้างเน่าพอสมควรถึงต้องบอกว่าคอนเทนต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ใช้รถเก่านะครับและอยากจะ restore กลับมาบิ้วให้มันใหม่นั่นเองนะครับการซ่อมแซมเนี่ยทุกอย่างแล้วมันจะต้องไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อยวันหนึ่งจะขายออกไปสภาพที่มันงามๆเนี่ยยังไงก็ได้ราคากว่านะครับประมาณนี้แต่ขาดทุนหน่อยช่างแม่ง <laughs> นะดีกว่าไม่ได้ขาย <laughs> นะครับอันนี้ก็บอกเผื่อไว้เฉยๆแต่ไม่ขายนะคันนี้ก็ไม่ได้ขายนะฮะอ่ะมามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยให้ดูเลยว่ามันเน่าทั้งตัวนะฮะอัตราการเร่งอ่ะเดิมๆแล้วตอนแรกยังดีอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมแต่ว่าเปิดฝาโปร่งมามองภายนอกแล้วเนี่ยมันดูไม่สวยเลยนะครับประมาณนั้นนะก็เลยรื้อเครื่องออกมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการล้างเครื่องใหม่เปลี่ยนซีลใหม่รอบตัวนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเช็คอื่นๆที่ตามเซ็นเซอร์ที่มันเสียเพราะเดิมแล้วตอนแรกก็มีในเรื่องของเช็คโค้ดเด้งขึ้นมาเหมือนกันและต้องบอกเลยว่ารถเก่าพวกนี้ใช้ระยะมานานแล้วเนี่ยคันนี้ สามแสนแปดหมื่น กิโลก็มานานไกลพอสมควรแล้วนะครับรถเก่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าปัญหาในเรื่องของระบบไฟเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเวลาเราจะรื้อออกมาเนี่ยเราต้องตรวจเช็คดีๆก่อนเวลาปลดปลั๊กทีแม่งแปะแตกหักเนี่ยประจำในเรื่องของปลั๊กคอยนะครับปลั๊กคอยปลั๊กไดชาร์จนะครับแล้วก็ปลั๊กหัวฉีดอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะกรอบแล้วอ่ะด้วยมันทนความร้อนมาตลอดเวลานะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะเสียเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนปลั๊กทั้งหมดด้วยเช่นกันในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมต่อมาเวลาเรารื้อเครื่องออกมาแบบนี้มันจะสะดวกทุกอย่างในการตรวจเช็คนะฮะเครื่องออกมาเนี่ยโอเคเราเห็นแล้วพวกซีลรั่วอะไรต่ออะไรรั่วนะครับอีกอย่างหนึ่งเราจะมาเห็นในเรื่องของท่อน้ำมันหรือท่อน้ำข้างหลังเครื่องนั่นเองที่มันจะค่อนข้างที่จะแบบแอบหมกอยู่ข้างในเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอาจจะแบบต้องมุดไปดูอะไรเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับแต่เนี่ยเรารื้อออกมาแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วว่าโอเคตรงไหนที่เราควรที่จะต้องเปลี่ยนตรงไหนที่มันเสียเราก็จัดการมันซะเท่านั้นเองอะไรที่มันดูกรอบแล้วเราก็เปลี่ยนอะไรที่มันยังพอใช้ได้ก็ใช้ต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ผมเองก็คร่าวๆประมาณนี้อย่างพวกปั๊มนงปั๊มน้ำเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนเลยนะครับผมเดี๋ยวจัดการใหม่ทั้งหมดนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะเกียร์ออโต้หลายๆท่านที่ใช้รถมาระยะหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทราบดีอยู่แล้วว่าเกียร์เนี่ยบางทีแล้วใช้ไปสักแสนโลเริ่มมีอาการกระตุกบ้างมีการ delay เกียร์บ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ผมเคยพูดกับลูกค้าเสมอนะครับว่าถ้าลูกค้าอยากได้ไวเนี่ยผมก็จะมี option ให้กับลูกค้าด้วยเหมือนกันแล้วก็ประหยัดกว่านะครับก็คือ option อย่างที่หนึ่งก็คือซื้อเกียร์เซียงกงสภาพสวยๆเนี่ยยัดขึ้นโบ๊ะใส่เลยหนึ่งวันเสร็จครับหรือสองวันเสร็จครับโดยประมาณอันนี้ก็อยู่ที่หน้างานของผมเองอีกทีหนึ่งนะครับผมอย่างที่สอง overhaul เกียร์เนี่ยต้องผ่าเกียร์ออกมาใช้เวลาพอสมควรนะครับผมก็คือจะต้องรื้อไม่ใช่รื้อแค่นี้นะครับรื้อทุกชิ้นส่วนทั้งหมดเพื่อออกมาเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นซีลปะเก็นผ้าคลัตช์ล้างสมองเกียร์นะครับผมแล้วก็ดูพวกล้าง solenoid ต่างๆใครที่ชมอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพราะว่าในการลงทุนครั้งนี้ก็หลักแสนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะก็คือเดี๋ยวผมจะรื้อ ทุกชิ้นส่วนของตัวเกียร์เนี่ยออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันว่าความเสียหายของเกียร์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งคันนี้เนี่ยสามแสนแปดกิโลเนี่ยผมเองไม่เคยเปลี่ยนเกียร์นะแต่ตอนที่ผมซื้อรถคันนี้มาเนี่ยซื้อรถคันนี้มาตอนแสนปลายๆนะเท่ากับว่าผมใช้ไปประมาณเกือบสามแสนแล้วนะเออสองแสนกว่าแล้วอะเอาง่ายๆแล้วกันนะสองแสนกว่าแล้วผมไม่เคย overhaul เกียร์แต่ว่าเกียร์เนี่ยเริ่มมีอาการกระตุกอยู่บ้างนะครับผมปั๊มเบรกหม้อลมเบรกเนี่ยโอเคหม้อลมเบรกมันไม่สามารถซ่อมได้นะครับเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับแล้วเปลี่ยนใหม่เนี่ยก็ยังพอมีขายมีให้เบิกนะครับผมแต่ว่าในส่วนของเบรกจริงๆมันใช้ดีมากนะแต่ว่าที่ผมแลดูแล้วมันไม่สวยก็คือแม่ปั๊มเบรกบนแล้วก็กระปุกปั๊มเบรกนั่นเองอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนต่อมาเราก็จะมาตรวจเช็คในเรื่องของระบบแอร์นะครับผมเพราะว่าแอร์เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในเรื่องของท่อยางเราก็จะดูว่าเออมันมีการแตกร้าวไหมแล้วก็ไอ้ที่อัดไฮดรอลิกมาสมัยก่อนนี้มันยังคงทนอยู่หรือเปล่าประมาณนั้นเองนะครับแล้วก็ในระบบของแป๊บเบรก เอ บี เอส ต่างๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจเช็คกันอีกทีหนึ่งนะต่อมาในส่วนของ rack เยิ้มทั้งตัวนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เหมือนกันตัดปัญหาไปเลยนะครับในส่วนของ rack นะครับผมถ้าเกิดว่า rack ซ่อมเนี่ยผมจะรับประกันให้หกเดือนทั้ง rack น้ำมันและก็ rack ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าแนะนำว่าซ่อมได้แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นมือหนึ่งของทางร้านเนี่ยเราจะรับประกันให้หนึ่งปีไม่ว่าจะเป็นของงานไต้หวัน โอ อี เอ็ม หรือว่าจะเป็นแท้ศูนย์ก็ตามนะครับผมถึงแม้ที่ศูนย์จะไม่รับประกันให้เราก็ตามแต่เดี๋ยวผมเองจะรับประกันให้กับทางลูกค้าเองนะครับโดยถ้าเกิดว่ามีปัญหาเข้ามาเคลมที่ผมเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าลูกค้ามาเปลี่ยนกับผมนี่ถูกไหมนะครับอย่าไปทำที่อื่นนะฮะประมาณนั้นต่อมานะครับก็ในส่วนของ rack เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตัวปั่น power ด้วยเช่นกันนะครับตัวปั่น power เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมไม่แนะนำให้ซ่อมเพราะว่ามันมีแค่ซีล O-ring อยู่แค่ สามสี่ ตัวแต่ว่ารื้อออกมาแล้วเนี่ยบางทีใส่ซีล O-ring แท้ไปก็ตามนะก็อยู่ได้ไม่นานไม่ทนรั่วอยู่ดีนะครับผม rack ก็เช่นกันถ้าเกิดว่ามันเกินที่จะเยียวยาผมก็ไม่แนะนำให้ซ่อมนะเวลาที่เสนอลูกค้าไปว่าเออซ่อม rack ลูกค้ายินดีว่าจะให้ซ่อมพอรื้อออกมาแล้วเนี่ยบางทีแล้วกระบอกของตัวแกน rack อะครับกระบอกกับแกน rack เนี่ยมันสึกนะครับมันเกิดการสึกหรออยู่ด้านในแล้วเนี่ยมันจะเป็นรอยซึ่งอาจจะทำให้เวลาเราใส่ซีลใหม่เข้าไปก็ยังจะมีช่องว่างหรือตามดต่างๆเนี่ยลีดน้ำมันออกมาแขน rack อยู่ดีนะครับคือต้องบอกเผื่อไว้ก่อนว่าถ้ามันไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ควรซ่อมแล้วอ่ะผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนทำใจเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนยังไงก็จบกว่าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็รับประกันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็น rack ใหม่ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับผมส่วน rack ไฟฟ้าเนี่ยมีสอง choice เหมือนกันจะซ่อมก็ได้นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ซ่อมก็ราคาไม่แพงแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ราคาสูงกว่าอีกเท่าตัวนั่นเองนะครับผมต่อมาเนี่ยในส่วนของห้องเครื่องคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของสายไฟเนี่ยก็จะเห็นอยู่เลยแหละว่ามันก็ค่อนข้างที่จะกรอบหรือแตกแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยแตกกรอบหมดแล้วมันตามอายุไขของมันเนี่ยทองแดงขดทองแดงหลุดออกมาเลยเนี่ย นะก็เดี๋ยวจะให้ช่างไฟนะครับมาดูแลต่อในส่วนของระบบไฟ body ตัวรถนั่นเองนะครับคือถ้ารถเดิมๆมันไม่มีปัญหาอะไรอ่ะมันก็แก้ในเรื่องของระบบไฟไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเราให้เขาตรวจเช็คเพื่อให้ clearance ไปให้จบเลยอันนี้จะดีที่สุดนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของภายในมันไม่ได้มีอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับภายในคือเบาะไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรแต่แค่ว่าผมมองแล้วมันดูแบบไม่สะอาดสะอ้านแค่นั้นเองอย่างช่วงพวกแผงประตูพวงมาลัยนะครับมันบางทีมันก็จะมี หนังหลุดจากด้ายบ้างย่นบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือผมเองก็จะทำการซ่อมบางชิ้นไปเท่านั้นเองอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยละกันนะครับประโยชน์ดีๆในช่วงของซ่อมรถยนต์บ้านๆเดี๋ยวมาชมกันต่อไปว่าเราจะทำไงกันต่อไปบ้างครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นที่ปั๊บได้เตรียมเพื่อเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวรถนะคือยังมาไม่ครบนะครับแต่ผมเอามากองไว้ก่อนเพราะว่าบางอย่างที่เบิกจากทางศูนย์ไปมันยังไม่มานะครับผมอย่างเช่นพวกปั๊มน้ำปั๊ม power นะครับแล้วก็ สามสี่ อย่างนะครับผมที่ยังไม่มาแต่ว่าที่มีในสต็อกเลยนะครับก็มีตามนี้เลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนบ่อยมากทุกครั้งเลยสำหรับรถลูกค้าที่เข้ามานะครับผมมีอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะให้ชมกันเบื้องต้นช่วงล่างรถปั๊บเองเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงบูชปีกนกเล็กใหญ่นะครับเบ้าโช้คเดี๋ยวจะมีในเรื่องของการ overhaul เพลาด้วยนะฮะเดี๋ยวดูเพลาอีกทีดึงว่าเพลามันยังไหวไหมถ้ามันแกะออกมาแล้วมันไม่ไหวแล้วเราก็เปลี่ยนยกเส้นไปนี่คือพวกชุดช่วงล่างนะครับยางประกับกันโคลงลูกหมากคันชักนะครับกันโคลงนะฮะแล้วก็ rack อยู่นู่นนะชุดนี้เป็นเซตในส่วนของช่วงล่างไปเลยแล้วก็ที่ผมเพิ่มขึ้นมาก็คือ camber หลัง camber หลังเนี่ยตัวนี้ที่ผมเลือกเปลี่ยนใส่เลยเนี่ยเพราะว่าของเดิมอ่ะตัวบูชอ่ะมันแตกแล้วซึ่งพอตัวบูชมันแตกเนี่ยเบิกใหม่อ่ะราคามันค่อนข้างสูงซ้ายขวานะพอราคามันแพงเนี่ยผมเลยมาเปรียบเทียบกับตัวปรับ camber เนี้ยค่อนข้างใกล้เคียงกันผมเลยใส่ตัวปรับ camber เพิ่มไปเลยหนึ่งเลยตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือการปรับ camber ของตัวล้อหลังเราจะปรับลบหรือจะปรับมากขึ้นก็แล้วแต่ถ้าเป็นรถ standard เนี่ยส่วนใหญ่เราจะปรับเป็นค่าศูนย์อยู่แล้วเพื่อทำให้ไม่กินหน้ายางนั่นเองนะครับผมบางคันเนี่ยอาจจะวิ่งตรงบ้างวิ่งไม่ตรงบ้างก็คือจะเป็นตัวนี้แหละหรือว่าตัวนี้จะเป็นรถที่สามารถใส่กับพวกล้อข้อสิบเจ็ด สิบแปดเอาไว้ปรับ fitment ก็ได้เช่นกันสำหรับตัวนี้นะประโยชน์เลยนะตัวนี้ สามพัน บาทนะครับต่อมาเนี่ยแม่ปั๊มนะครับนี่ก็คือเป็นแม่ปั๊มบนในห้องเครื่องนะตัวฝาพลาสติกเนี่ยกับตัวพลาสติกเนี้ยมันชอบแตกมันชอบกรอบนะครับของเดิมมันสภาพมันไม่ไหวแล้วผมก็เลยจับเปลี่ยนซะเลยนะครับผมอันนี้นะแล้วก็จานเบรกนะครับก็จะเป็นจานเบรก ที อาร์ ดับเบิลยู ตัว เอ็กซ์ พี เอส นะครับตัวนี้เป็นเซาะร่องนั่นเองนะครับเพื่อการระบายที่ดีขึ้นจริงๆแล้วมันก็เหมาะกับรถที่แต่งขึ้นมานิดนึงแหละระดับหนึ่งนะครับแต่ผมนำมาใช้กับรถบ้านนะครับตรงๆเลยอยากทดสอบว่าใช้คู่กับผ้าเบรก Nexzter ตัว Mil-Spec แล้วเนี่ยจะมีเสียงหรือไม่นะครับซึ่งเนื้อจานเนี่ยจะเป็นเนื้อจานคาร์บอนต้องบอกเลยเบรกอยู่แน่นอนหนึบแน่นอนนะครับที่คู่กับตัวผ้าเบรกนะแต่ว่าปั๊บเองไม่มั่นใจว่าใช้ระยะยาวจะมีเสียงไหมเลยทำการใส่เพื่อลองให้กับลูกค้านั่นเองนะครับจะได้รู้ไปเลยว่ามันมีเสียงหรือมันไม่มีเสียงเวลาขายจะได้บอกลูกค้าถูกนะเอาตรงๆนะครับผมต่อมาในส่วนของคอยนะครับก็เป็นคอยแท้เดนโซ่เลยนะครับที่ผมเบิกใหม่ทั้งหมดนะส่วนใหญ่แล้วปัญหาเรื่องคอยเนี่ยถ้ารถเดินไม่เต็มสูบแล้วเป็นปัญหาที่คอยจริงๆเนี่ยการตรวจเช็คง่ายๆเลยครับเบื้องต้นนะก็คือถ้าเกิดว่ามีตัวทีหรือประแจเนี่ยเบอร์สิบนะครับถอดออกมายกมาพร้อมหัวเทียนเสียบสักอันนึงแล้วลองสตาร์ทดูว่ามีไฟออกไหมนะครับหรือถ้าเกิดว่าขับแล้วอยู่ๆรถสะอึกสะดุดเนี่ยก็ลองดูที่ตรงแกนคอยตรงเนี้ยว่ามีรอยไหม้หรือเปล่าหรือว่าตัวลูกยางนี้มันขาดหลุดอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ใช้ระยะยาวๆมาแล้วมันจะต้องมีในเรื่องของการเสื่อมเสียกันบ้างแต่ว่าคอยเนี่ยควรที่จะใช้ ยี่ห้อเดียวกันนะผมบอกก่อนลูกค้าบางท่านเนี่ยใส่รถของตัวเองมาคอยพังตัวเดียวเปลี่ยนยี่ห้อนั้นใส่มาพังอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนอีกยี่ห้อหนึ่งใส่มาซึ่งต้องบอกเลยว่ากระแสไฟเวลาผมจิ้มคอมดูกราฟเนี่ยกระแสไฟมันถี่ไม่เท่ากันนะครับผมอันนี้ก็จะทำให้เกิดอาการสะดุดในอนาคตข้างหน้าเป็นไปได้เหมือนกันแต่อยากจะบอกแค่ว่าให้หาซื้อคอยเนี่ยให้ซื้อเป็นยี่ห้อเดียวกันให้หมดต่อให้คุณจะเปลี่ยนแค่ตัวเดียวก็ตามนะครับผมต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของซีลรอบตัวนั่นเองนะครับปั๊บจะเปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่ต้องบอกเลยว่าของเดิมเนี่ยเปิดอยู่ประมาณ แปดสิบห้า องศาถึง เก้าสิบ องศา มันค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึงตัวนี้จะเป็นตัวของแต่งนะฮะใส่กับรถบ้านรถเดิมๆได้เลยนะตัวนี้จะเปิดอยู่ที่ หกสิบแปด องศาความร้อนอยู่ที่ หกสิบแปด ปุ๊บวาล์วน้ำเปิดน้ำหมุนเวียนในห้องเครื่องได้เลยตัวนี้ดีเราจะสังเกตได้ง่ายเลยเวลาแบบขับใช้งานเนี่ยองศาความร้อนนะครับไอตัวที่เป็นเม็ดเม็ดขึ้นมาเนี่ยสมมุติว่ามันอยู่กลางอันนี้มันจะหายไปประมาณ สองถึงสาม เม็ดเลยค่อนข้างชัดเจนนะครับดีกรณีที่พัดลมไม่ทำงานเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดแบบเราสังเกตอยู่ตลอดเวลาว่ามันขึ้นไปผิดปกติเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันไม่ได้เป็นที่ตัวนี้แล้วบางทีเป็นที่สวิตช์พัดลมหรือว่าเป็นที่มอเตอร์พัดลมนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไปสังเกตเอาเองนะต่อมาหัวเทียนเปลี่ยนใหม่หมดนะครับทั่วไปนะซีลต่างๆนะครับก็จะเป็นซีล O-ring หน้าเครื่องนะครับซีลฝาหน้านะครับซีลเพลาขับซีล solenoid VTEC ซีลแกนเกียร์แล้วก็ยางฝาครอบวาล์วนะครับถอดเครื่องออกมาแล้วเนี่ยไหนๆก็ทำแล้วนะก็จะเป็นซีลข้อหน้ากับข้อหลังของทุกอย่างส่วนใหญ่จะมีสต็อกไว้อยู่แล้วนะครับลูกรอกดันสายพานนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไฮดรอลิกนะฮะก็ต้องบอกเลยบางทีแล้วเราสตาร์ทเครื่องอยู่เฉยๆแล้วเสียงมีดังก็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 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกรอกดันสายพานนั่นเองนะครับที่มีปัญหาค่อนข้างที่จะบ่อยเพราะว่าจุดอ่อนของลูกรอกดันสายพาน Honda เนี่ยไอเนี่ยชอบแตกบูชอะบูชตัวนี้แตกเพราะว่ารอบๆนอกบูชเนี่ยมันเป็นพลาสติกนั่นเองครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยตัวปั่นเนี่ยบางทีลูกปืนข้างในอ่ะมันถึงอายุขัยของมันครับมันเลยมีเสียง ขึ้นมาต่อมาสายพานนะครับสายพานหน้าเครื่องหนึ่งเส้นเปลี่ยนใหม่หมดสายเบรกทั้งหมดผมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าสายเบรกส่วนใหญ่มันเป็นยางอ่ะเนาะถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเออเฮ้ยมันอาจจะยังแบบยังดีอยู่หรือว่ามันยังพอใช้ได้อยู่ก็อย่าคิดเลยครับเปลี่ยนดีกว่านะครับอันนี้ก็แค่ไม่กี่บาทเองนะฮะลูกปืนล้อหน้าหลังนะครับผมเปลี่ยนเลยนะเป็นลูกปืน เอ บี เอส นะครับผมเนี่ยนี่หมดนี่เลยนะแล้วก็กรองน้ำมันเบนซินกรองน้ำมันเบนซินมีสอง choice ครับมันจะมีแค่ในส่วนของกระปุกของตัวกรองมาแบบเป็นยกชุดเลยก็จะมีปั๊มติ๊กมี regulate นะครับมีกรองเบนซินประมาณนี้อันนี้ก็คือในส่วนของกรองอันนี้ก็คือผมจะเปลี่ยนยกชุดไปเลยเพื่อผมจะได้นับหนึ่งกับตัวรถคันนี้ใหม่ด้วยเช่นกันนะต่อมาในส่วนของช่วงล่างอีกอย่างหนึ่งคือโช้คนะครับโช้คสี่ต้นเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเหมือนกันโช้คมันก็น่าจะค่อนข้างล้าแล้วเวลาขับมันจะค่อนข้างย้วยนิดนึงนะครับการทรงตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบผมไม่ค่อยโอเคแล้ว step ของคันนี้เนี่ยคือผมจะทำให้มันเป็นรถบ้านรถเดิมๆเพื่อใช้งานจริงๆผมเลยไม่คิดที่จะใส่โช้ค strut นะครับอ่ะในส่วนของตัวโช้คนะแล้วผมเลือกเป็นโช้ค พี อาร์ ที รับประกันสามปีเป็นโช้ครุ่นเดียวที่รับประกันนานสุดๆเลยนะครับถ้ามีปัญหาภายในสามปีเปลี่ยนเคลมทันทีนะครับบริษัทก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เช่นกันหรือลูกค้าอยากได้โช้คที่ firm ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นอัปเกรดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังคง standard เหมือนเดิมอะไรแบบนี้ก็จะมีพวกมอนโล Tein ที่ทางผมเป็นตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะสองตัวนั้นก็จะค่อนข้างที่จะหนึบและ firm ขึ้นมานิดนึงนะครับก็ประมาณนั้นเป็นโช้คแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับผมอันนี้จะเป็นโช้คน้ำมันล้วนกรองไส้กรองอากาศไส้กรองแอร์นะครับทั่วไปนะครับแล้วก็ผมเพิ่มเติมมาในส่วนของพลาสติกใต้กันชนนั่นเองนะครับกันน้ำเข้าด้านข้างซุ้มล้อกระเด็นสาดขึ้นด้านหน้ากันชนนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคร่าวๆประมาณนี้ละกันอันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ผมเองมีของอยู่ในสต็อกอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีแท่นเครื่องอีกแท่นเครื่องก็หมดนะแท่นเครื่องผมเหลือแค่ตัวกระดูกหมาตัวล่างนะฮะเดี๋ยวจะมีซ้ายขวาบนอีกทีนึงเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นคิ้วหลังคานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะบวกกับตรงที่พวกกิ๊บทั้งหมดเลยนะครับที่จะต้องเปลี่ยนนะเพราะว่าข้างบนอันที่เจ้าพลใส่มานะครับมันมีแบบแตกเพเยออยู่พอสมควรนะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นคิ้วหลังคาแท้แพงอยู่เหมือนกันนะต้องบอกเลยแพงคือบางอย่างถ้าเกิดสภาพมันยังดูดีอยู่เนี่ยผมบิ้วใหม่ได้นะพลาสติกจากที่มันดำอยู่แล้วพอเราระยะการใช้งานตากแดดตากฝนจนมันขาวซีดเนี่ยให้อู่สีพ่นสีพลาสติกได้เลยก็จะออกมาสวยงามเหมือนเดิมทันทีนะครับผมต่อมาเนี่ยมันจะมียางรีดน้ำอยู่ที่ข้างบนนะครับซึ่งยางรีดน้ำมันจะต้องติดกับตัวแผงจิ้งหรีดมาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันขาดนะครับผมก็มีให้ใหม่อีกหนึ่งเส้นอันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับอยู่ที่สำนักละกันที่ว่าที่ไหนเขาจะทำให้หรือไม่ทำให้นะครับของผมมีนะแล้วก็พลาสติกตัวดึงฝากระโปรงแตกเป็นเรื่องปกตินะครับนี่ผมเบิกมาใหม่นะครับตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม อลูมิเนียมนะครับผมประมาณนี้มันหักใช่ไหมอันเก่าอ่ะเราก็แค่แกะไอตัวส่วนพลาสติกตรงนั้นน่ะทิ้งซะแล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปล็อกเลยครับตัวนี้อยู่ยาวๆอยู่จนสายสลิงแม่งขาดอ่ะอันเนี้ยนะฮะ ทีเดียวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะมีสินค้าเพิ่มเติมขึ้นมาและเดี๋ยวผมเองจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามีอีกหลายชิ้นเหมือนกันที่สั่งไปนั้นน่าจะได้อีกสักประมาณช่วงหนึ่งประมาณนั้นนะครับนี่แหละจบ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ปลุกปั้มในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างกันมาเป็นระยะหนึ่งนะเพราะว่าเราต้องเอารถลูกค้าเป็นหลักก่อนรถเราก็เลยชิลไปนิดนึง <laughs> นะฮะก็จากรายการที่เปลี่ยนนะครับก็ต้องบอกเลยในส่วนของตัวเครื่องยนต์รอบๆเครื่องเนี่ยแทบทุกอย่างตอนแรกคันนี้ check engine ก็โชว์สรุปว่าเป็นที่สายไฟ โอ ทู พินมีทั้งหมดสองเส้นนะครับมันถอนมาเส้นหนึ่งนะครับหรือว่าขาดในอะไรเงี้ยก็ทั่วๆไปอยู่แล้วที่พบเจอกับรถเก่าเป็นเรื่องปกตินะครับรถลูกค้าในร้านเนี่ยเจอแบบประเภทที่แบบปลั๊กคอยเนี่ยแตกเสียบไม่แน่นตัวล็อกด้านในหายไปแล้วเสียบกลับเข้าไปเนี่ยพินก็อ้า ก็แตกก็ฉีกบ้างอะไรเงี้ยนะครับสายขาดในทำให้รถเดินไม่เต็มสูบอะไรพวกนี้ก็ทั่วๆไปเลยนะครับที่เราเจอกันเป็นเรื่องปกติหัวฉีดเราก็ได้ทำการล้างเปลี่ยนชุดกรองใหม่ทั้งหมดกรองปั๊มติ๊กนะครับก็เปลี่ยนชุดกระเช้าเลยไม่ว่าจะเป็นกรองปั๊มติ๊ก regulate นะครับแล้วก็ตัวปั๊มติ๊กด้วยเช่นกันทั้งหมดทั้งเส้นนะครับแล้วก็สายท่อน้ำมันเบนซินเข้ารางเนี่ยเราก็ได้ทำการเปลี่ยนด้วยเช่นกันเพื่อให้มันเหมือนเดิมปกตินั่นเองนะครับผมรางลิ้นตั้งวาล์วเราก็ทำใหม่ทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับผมก็เรียบร้อยหมดนะในส่วนของเครื่องยนต์เราก็ทำสีเครื่องให้มันดูใหม่เอี่ยมด้วยเช่นกันเนี่ยสวยเลยนะครับเท่าที่แบบจะทำให้มันเป็นป้ายแดงใหม่ได้ที่สุดอะนะครับก็ประมาณนี้ที่เหลือก็จะไปเป็นในส่วนของภายในแล้วมันก็มีอีกหลายชิ้นอยู่เหมือนกันที่มันค่อนข้างแตกหักอะไรต่ออะไรบ้างนะครับมือหนึ่งมันก็ค่อนข้างหายากแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราจะต้องหามือสองไปแทนที่สภาพสวยนะครับแล้วเดี๋ยวส่วนของสีรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการขัดสีใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยดูกันตอนจบอีกทีนึงแล้วกันว่าของคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างใช้งบประมาณกี่บาทครับ